นี่ยอดบักไง
เออ ชะอมน้ำยา
พาเฒ่ายายมาตัดชะอมค่ะ ทอดไข่ชะอมกับหน่อไม้ต้มกะปิกันนะกับทอดปลาดุก ได้อยู่ มีปลาดุก นี่ยายมีแต่หยอดงามๆ ผู้ใดมากินเพื่อกันนะคะชะอมทอด ไข่แต่ว่าให้กินดิบกับบ่สู้เลยค่ะแต่ว่าใส่แกงหน่อไม้กับชุบแป้งไอชุบไข่ทอดนี่แมนอยู่โอเคอยู่มันบักนาวหลายหลายใครอยากกินกันมา มัดซื้อยายแน่ยายอยากขายว่าสั่นขายถึกๆหน่วยละห้าสิบตังค์ว่าสั่น
ที่ไป
พูดในแม่สองหยอดหนึ่งสามหยอด
ไปส่งเขาอยู่
นี่ มีออเดอร์อยู่ค่ะเพิ่นสั่งร้อยหนึ่งมานี่
เก็บออกก่อน
คุณค่ะยาย นี่จะหยอดอุบวบไว้ มีหยอดหนึ่งหุ่นหน่อยหนึ่ง เห็นไหมยาย นี่ค่ะอันดึงไม้เพิ่นตัดให้ นี่ต้นนี้อีกข้างในค่ะ บอกบอกว่ายายตัดชะอมให้แน่บ่มีคนตัดให้มันทายบ่ได้ค่ะก็เลย ไหว้วานคุณยาย ลูกสาวเป็นครีเอเตอร์เนาะแม่ก็ได้ยากนำ <laughs> นอนหน่อยอยู่เอาไว้มา มาพี่ยายมาทางพี่ มันมีอีก
โอ้ยยังบ่เย็น
นี่เลยนอนอันนึง
ว่าสิตัด
มันได้เหี่ยว
ถิ่ม
โอ้ยเมืองบักนาวได้ค่ะ หลายชุดแล้ว เก็บขายหลายชุดแล้วนี่บักบุบักทั่วนี่ก็เป็นตาได้กินอยู่เด้
ก็คือ
เออกินกินเก็บตำหลายรอบแล้วล่ะค่ะ พี่ค่ะมาเมืองต้นพี่อย่าเพิ่งได้ย้ายแป๊บนึง อย่าเพิ่งได้ย้าย งามบ่ค่ะแต่กันนะ เอาไม้กำ พี่ค่ะชะอมพ่อกินแล้วทำที่มันหยอดเต็มอยู่ มาให้ย่าจัดมาเลย ถือไว้ยาย ไว้ ปลูกหลายเถอะได้ค่ะไทยทิมไทยทิม ทำเกษตรกว่าจะรู้ว่าอะไรเหมาะกับเรานี่ก็เออเสียเงินเสียทองค่ะอย่าหาเฮดเตอร์ขึ้นแม่กิ่งนี่ เอามา ซ้ำนี่กับพ่อแหละเด้ค่ะ ชุบชะอมแผ่นหนึ่ง เออชะอมไข่ชะอมชุบ เนี่ยค่ะไปได้กับข้าวแล้ว